หัวข้อในวันนี้ วันหยุดยาว long weekend คุณจะไปที่ไหนกับใครระหว่าง เที่ยวกุ๊กกิ๊กกับแฟน หรือแสนลันลากับเพื่อน
มาครับเราเจอเหยื่อแล้วครับของ Ep2 ไปเลยครับ
เขาไปนู่นแล้ว เขาเดือดร้อน
เอาเลย
ครับ พี่ครับ ใช่เที่ยวกุ้งกิ้งกับแฟนอยู่ครับ แฟนยัง เกือบมีครับเกือบมี
เกือบมีเกือบมีเกือบมีอย่ามา
ไม่ทราบว่าน้องมียังครับ
เอาล่ะ MC โดนแล้ว ให้พูดสามพยางค์เวลาไปกุ้งกิ้งกับแฟนครับ
สามพยางค์ใช่แล้วรักนะคะ
เอาด้วยเหรอไม่เอา เออครับ
ยัง
ตั้งแต่ EP 1แล้วเราเจอแล้วอ่ะ
ใครอ่ะ
ใครพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อฟาร์มครับ
พี่ชื่อฟาร์มพี่ฟาร์มนะครับพี่ฟาร์มครับหากพี่นะครับเวลามันหยุดยาวเนี้ยพี่
อะไรล่ะครับถามมาสิครับ
ไปเที่ยว
พี่จะทำอะไรระหว่างไปเที่ยวกุ๊กกิ๊กกับแฟนหรือแสนลันลากับเพื่อนครับ
ก็คงจะต้องไปคุกกี้กับแฟนนะครับ
มีดูคนนี้
อ๋อก็อาจจะไปแบบสยามพารากอนอะไร
เสียไม่ได้ก็เสียไม่ได้ก็ ไม่ทำอะไรครับ
เอาไปดูหนังฟังเพลงอะครับ
เดี๋ยวฟังเพลงดูฟังเพลงให้พูด
จันดาราจันดาราปฐมบทโอ้น่าดูมากเลย
ให้พูดสามพยางค์กับเขาจะพูดคำว่าอะไรครับ
พูดคำว่า รักมากมายครับ
รักมากมาย
กดไงวะ
พี่จะทำอะไรระหว่างไปกุ้งกิ้งกับแฟน หรือแสนละลากับเพื่อน
ทั้งคู่เลยครับ สลับกันไป
สลับกันไป ไปทำอะไรครับทั้งคู่เนี่ย
ทั้งคู่เลยก็กุ๊กกิ๊กกับเพื่อนบ้างกุ๊กกิ๊กกับแฟน
กุ๊กกิ๊กกับเพื่อนบ้างกุ๊กกิ๊กกับแฟนบ้าง
เพื่อนกันมันดีครับ
เพื่อนกันมันดี ให้พูดสามพยางค์เวลากุ๊กกิ๊กกับเพื่อนนะก่อน
กุ๊กกิ๊กกับเพื่อนก็ มันเต็มที่
มันเต็มที่ กับแฟนแล้วครับ
เฮีย
สี่
ก็มันเหมือนกันนะครับ
ก็มันเหมือนกันครับขอบคุณครับ ครับเราเจอหมอสี่แล้วครับเหยื่อของเราไป เฮ้ยวิ่งวิ่งหนีวิ่งมานี่มานี่ รายการเรานี่ฉุดกระชาก
ชุลมุนเด็ก
มีอะไรฮะ
หากวันหยุดยาวเนี่ยน้องจะทำอะไรระหว่างไปกุ้งกิ้งกับแฟน หรือแสนลันลากับเพื่อน
ใช่
ตอบครับตอบ ครับ ตอบครับ
ไป
ไป
ลันลากับเพื่อน
ไปละลากับเพื่อน ไปที่ไหนดีไปที่ไหนดี
ไปทะเล
ไปทะเล ทะเล จากที่ดำอย่างนี้ก็จะ
ขาวขาว
ขาวดำอย่างนี้นะครับดำอย่างนี้
ก็จะ
ให้พูดสามพยางค์เวลาไปลันลากับเพื่อน
สาม
พยาง
สามพยางค์ เร็วเร็วคิดเร็วหนึ่ง
ออกเด็
สองสาม
หนุกมากเว้ย
หนุกมากเลย
โอเคค่ะ
โอ้ได้
นี่เราไม่ดีเนี่ย ช่วยใครอีกหมูก็ถ่ายเลย เดินไปดูนู้นกันนะแถวหนามบอลเจมินไหมเจมิน มันไม่ถ่ายน้อง
รอครับรอเหยื่อครับรอเหยื่อ
เร็วดิ เหนื่อยแล้วเนาะ
ไปพอของมาถึงแล้วก็
มันหนักก้นอ่ะ
ไป ไป ครับ
เจมส์อยู่คนละ
คนละฝั่ง วันนี้
ลากับเพื่อนค่ะ
ไปเที่ยวไหนดีไปละลากับเพื่อน
เที่ยวห้าง
เที่ยวห้างเที่ยวห้างเดินตากแอร์ให้พูดสามพยางค์เวลาไปเที่ยวกับเพื่อนครับ
ไปกับเพื่อน
ไปกับเพื่อนไปกับเพื่อนก็บอกไปกับเพื่อน
โอเคค่ะ
โอเคครับผมครับ เฮ้ย
เดี๋ยวเราวิ่งผิดข้าง
เราผิดข้าง อ่ะครับเรามาเข้าคำถามกันเดี๋ยวครับ Ep2 แล้ว อ่ะสมมติปิดเทอมเนี่ยพี่จะไป เที่ยวกุ้งกิ้งกับแฟนหรือแสนลันลากับเพื่อนครับ
กูกินกับแฟนค่ะ
กุ้งกิ้งกับแฟน มีแฟนแล้วเหรอครับ ตอบตอบยากตอบยากตอบยาก อ่ะถ้าจะไปไปที่ไหน
ทะเล
ทะเลไปทำอะไร
กินตับ
ไปทำกินตับ ทำให้กินตับทำให้ตับ
แม่
ทำให้กินตับให้พูดสามพยางค์เวลาอยู่กับแฟน
ฮะ
พูดสามพยางค์เวลาอยู่กับแฟน
กินตับกัน
กินตับกันกินตับกัน
แรงมากเลยคือเมื่อกี้เราชินอยู่ข้างนี้ คนไหน
เจอเหยื่อแล้วครับป้าครับ ขอทานเลยครับขอสัมภาษณ์เลยครับ
อยากละลากับเพื่อนค่ะ
อยากละลากับเพื่อน
เพราะพี่ไม่มีแฟนค่ะ
ไม่มีแฟน ไม่จริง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 
จริง
ประกาศว่าไม่มีแฟนเบอร์โทรขึ้นอยู่ข้างล่างครับ
เดี๋ยวเราจะไปตามล่ามาก่อนแล้วเราค่อย เขียนไว้ให้ข้างล่าง
มาครับคนที่สอง เรื่องอะไรครับไม่
ไปละลากับเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนไงเพื่อนเพื่อน
ใช่เพื่อนหรือเปล่า
เพื่อนไงก็ไปกับเพื่อนเพื่อนไม่กี่โมงค่ะไม่กี่โมงไปเยอะๆสนุกดีอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวสนุกสนุกดี
จะรับหลังมันก็ไปกับแฟนไปสองคนบ้าไปกับสองคนไม่ได้เราดูไม่ดีไง
ดูไม่ดีแสดงว่ามีแสดงว่ามีประกาศว่ามีแฟนมีแฟนแล้ว
ไม่ได้ประกาศนะพูดไปเฉยๆ
ให้พูดสามพยางค์ครับ
เวลาเกี่ยวกับ
ไปกับเพื่อน
ไม่เกี่ยวกับเพื่อนปิดเทอม
ติ๊ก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 
พูดก่อนไหมพูดก่อน
พูดก่อน
กูรักเพื่อนค่ะ
กูรักเพื่อน
คนดี
คนดีคนดี ติ๊ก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  หน้าพี่ของงงมาก
อะไรนะ นาน
เอา
อย่า
แล้วไป
ทิ้งกูแล้วกัน
อย่าทิ้งกูละอย่าทิ้งกูแล้วกัน
อย่าเยอะไปกู
อย่าทิ้งกู
อย่าทิ้งกู
อย่าทิ้งกูเหมือนเพื่อนไปแบบว่าเหมือนเพื่อนไปเที่ยวอย่างเงี้ยแบบอย่าทิ้งกูนะอะไรอย่างงี้
ครับครับขอบคุณครับ
แต่ละกับเพื่อนดีกว่า
แต่ละกับเพื่อน
นี่
แล้วลากับเพื่อนดีกว่า
ทำไมครับไปที่ไหนดี
บ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
บ้านเพื่อน
กินมากกว่า
ปาร์ตี้
เพราะว่ายังไม่มีแฟน
ผมยังไม่มีแฟนประกาศอีกแล้ว
เดี๋ยวจะไปตามล่าเบอร์มาให้แล้วจะขึ้นให้
นี่เบอร์ ให้พูดสามพยางค์เวลาไปร้านลากับเพื่อน ติ๊ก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 
โสดซิงจัง
โสดซิงจัง
อะไรดีอ่ะ
อ่ะคิดอ่ะคิด
เอาอะไรดีอ่ะ
อะไรดีอ่ะอะไรดีอ่ะอะไรดีโอ้ไม่เคย
ไม่รู้สิ
ไม่รู้สิโอเคครับไม่รู้สิ
ขอบคุณค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ไม่ต้องมาเฟรมไป
ติดด้วยไม่ได้เหรอ
อยู่ด้วยกันก็ได้สิ
ไม่เอาอ่ะ
ไปแล้วเขาไปแล้วเขาไม่ยอมเขาไม่ยอม
เร็ว
มาเร็วมา
ไม่เอาไม่เป็นไรนะสดไปไหม
อ่ะเอาหัวข้อดีกว่า
ทั้งกลุ่มเลยเมื่อกี้
ถ้าปิดเทอมเนี้ยจะไปเที่ยวกุ้งกิ้งกับแฟนหรือแสนละลากกับเพื่อนตอบยากเลยตอบยากเลย เพื่อน
ไปกับเพื่อน
ไปกับเพื่อนไปกับเพื่อนรักเพื่อนไปที่แค่นี้แหละเขาไปแค่นี้ไปที่ไหนดีครับทะเล
ทะเลทะเล
ไปภูเก็ตเลย
ไปเสม็ดเลย
ไปเสม็ดเสร็จทุกลายให้พูดสามพยางค์เวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ยกับเพื่อน
มันมากมาก
มันมากๆไม่ทราบว่าทำอะไร
สนุก
สนุกเฮีย
ไปกับเพื่อน
ไปกับเพื่อนไปกับเพื่อนนะครับไปกับเพื่อนขอบคุณครับนี่เราอยู่กับน้องอาวาครับ
อยาก
ถ่ายครับ
อ่ะอยู่ตรงนี้แล้วกัน
อ่ะสัมภาษณ์เลยอ่ะเดี๋ยวพูดตรงนี้หากสมมติมันปิดเทอมเนี้ยเราจะทำอะไรระหว่างเที่ยวกุ้งกิ้งกับแฟนหรือแต่ละลากับเพื่อนซึ่งแฟนเขาอยู่นี่ครับแฟน
เออเนี่ยแฟนเขานั่งอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ไปลันลากับเพื่อน
เอาแล้วดูหน้าดูหน้าสังเกตหน้าสังเกตหน้าสังเกตหน้าทำไมถึงเลือกไปลากับเพื่อนครับเฮ้ยถามจื้อถามจี้ไม่ได้ไม่ได้
ตรงจุดเลยอ่ะ
ตรงจุดเลยไปเที่ยวไหนดีอ่ะ
ทะเลาะกันเพราะเราเนี่ย
ไปทะเล
ไปทะเลไปทำอะไรวะ
ไปเสม็ดไปเนี่ย
ไปเล่นน้ำอ่ะคนนี้
ไปกับเพื่อน
กับเพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนคนดีคนดี
เย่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 
ไป พิธีกรนี่เป็นอะไรเนี่ย
สองคำตอบได้ป่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเลือก
ตัวแบบแฟน
อะไรนะ
อันแรกดีกว่า
อันแรกคือ
ไปโกเก๊กับแฟน
ไปกับแฟนดูหน้าแฟน
ไปกับเพื่อน แต่คือแฟนไปกับเพื่อนอ่ะ
ก็ไปกับเพื่อน แล้วเราไปกับใครอ่ะเขาไปกับเพื่อน เอาแล้วไปกับเพื่อนแฟนอ่ะให้พูดสามพยางค์เวลาไปกับเพื่อนแล้วก็กับแฟน ไปกับเพื่อนเนี่ยไปกับเพื่อน จริงๆตอบไม่ดีก็กระแทกปาก
อะไรดีอะ
เอาแล้ว หนึ่ง สอง หนึ่ง
มันมาก
มันมากๆทำอะไรอะครับมาครับขอบคุณครับ ครับ นี่สามารถนี่ชื่อเหยินครับเหยินเหยินชื่อเหยินชื่อเหยิน
ใช่เป็นเพื่อนเราเองในห้อง
เพื่อนของ MC ครับ
ใช่
อ่ะสมมติมันปิดเทอมยาวเนี้ย เฮ้ยไม่ยาวดิ
เชื่อว่ามันจะตอบได้สอง
ไม่รู้อ่ะ ถ้าสมมติ จะไปไหนอ่ะระหว่างไปเที่ยวกับแฟน ดูเที่ยวกับแฟน
ลา
หรือแต่ละลากับเพื่อน พูดเลยพูดเลย
คิดหนักอะ
คิดหนักคิดหนัก ก็ไม่มีแฟนแหละแต่ว่าคิดหนักไม่รู้เป็นไร
ถ้าพวกมึงจะตอบอย่างนี้มึงก็ไม่ต้องมาสัมภาษณ์กูหรอก
มาครับครับครับโอเคครับ
ก็คือว่า
ครับ
แฟนก็ไม่มีก็ต้องไปกับเพื่อนดิ
แล้วไปกับเพื่อนจริงๆก็คบกันอยู่แค่นี้แหละแล้วก็ไปด้วยกัน
สัมภาษณ์กันเอง
ให้พูดสามพยางค์เวลาไปด้วยกันเนี่ยไปกับเพื่อนเนี่ย
สามพยางค์เหรอ
ใช่
นึกไม่ออก
นึกไม่ออกเวลา MC เขาจะไปถามจริงๆเบื้องหลังจริงๆเบื้องหน้าก็คือเรียบร้อยแต่คือเบื้องหลังเนี่ยก็คือแบบไปทุบตีเขาเพื่อที่จะได้สัมภาษณ์คิดดูคิดดูลากไปคิดดูลากไป คิดดูคิดดูจากที่เองดูสังเกต
โง่นะ
จริงๆจริงๆก็ คือสภาพเขากล้องละเขากล้องละเพื่อน เอาแล้ว
คนบ้าไม่มีแฟน
เฮ้ยแต่น้อง
ที่จริงพิธีกรก็ไม่น่าปากดีไม่ว่าเขาอะนะ
เออ
พยน
จริง
ไป กับเพื่อน
ไปกับเพื่อนไปกับเพื่อนคนดีเป็นคนดีวันนี้
เพื่อนเหมือนกัน
เพื่อนเหมือนกันไปที่ไหนดีไปที่ไหน ก็ไปด้วยกันแหละเออแล้วไปที่ไหน ไปที่ไหน
จะขำทำไมเด็กนาฏศิลป์
เป็นอย่างนี้ทุกคนไปเนี่ยเด็กนาฏศิลป์
เป็นแค่มันสองคนอะ
ก็คือ น้อง
เราไปประมาณ2 ชั่วโมงมันนะ
ก็จริงๆถ่ายกัน2 ชั่วโมงแล้วน้องก็ยืนหัวเราะอย่างนี้อยู่
เร็วๆนะบ้างนามสกุลเองก็ได้นะบาง
เฮ้ยนะครับเราอยู่กับนักวิทยาศาสตร์โรงเรียนราชประชาสมาสัย
อาจารย์สอนฟิสิกส์เราเองค่ะ
ครูสอนฟิสิกส์นะครับครู
หล่อมากค่ะหล่อมาก
ครับ
เรามีหัวข้อ
สอนฟิสิกส์ครับ สอนแนะแนวด้วยบางครั้งครับ
ทำไมไปถือเอง
มีหัวข้ออะไรมาถามไหมครับ
ครับมีช้อยที่3ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ ให้เลือกตอบอย่างใด
เลือกตอบอย่างใดอย่างหนึ่งครับผมจะไปกุ๊กกิ๊กกับแฟนครับ ครับ ถ้าเผื่อเราเซ็งๆเราสามารถที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นลันลากับเพื่อนได้ด้วยในอัตโนมัติแต่ถ้าเราไปกับแฟนไปกับเพื่อน ถ้าเราไปกับเพื่อนเราก็ไม่สามารถที่จะกุ๊กกิ๊กกับแฟนได้เพราะเราก็ต้องใช้หลักของวิทยาศาสตร์นิดนึงนะครับ
หลักการอีกแล้วครับหลักการ ให้พูดสามพยางค์เวลาไปกุ๊กกิ๊กกับแฟนครับ
สามพยางค์เลยครับ
มองกล้องเลยค่ะ
สามพยางค์นะครับมันสุดยอดครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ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  ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
คนสวย
ใครสวยใครสวยมา
ใครสวยวิ่งมาค่ะ
จะไปไหนถ้าจะไปไหน ถ้าจะไปไหน
อยากไปทะเล
อยากไปทะเล ไปทำอะไรอ่ะ
บาบาโอบา
ไม่ได้เลย พัดปวกพัดปวกพัดปวก ให้พูดสามพยางค์ครับเวลาไปทะเล
บะโอบะบะบะโอ
ไม่รู้สิ
จริงๆก็ไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้สิโอเค
ขอขอบคุณสถานที่โรงเรียนราชประชาสมาสัยฝ่ายมัธยมรัชดาภิเษกในพระบรมราชูปถัมภ์ผู้ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการ น้ำดื่มตราราชประชาดื่มแล้วซ่าอาฮะอาฮะขอขอบคุณจักรยานทริปยาที่ทำให้เราได้ขี่ตามล่าหาคนที่ดูดีดูดี ขอขอบคุณนมนิ่มๆจากร้านป้าติ๋มที่ทำให้เราได้สัมภาษณ์ขอขอบคุณลูกชิ้นอร่อยๆของลุงเบิ้มสามารถติดต่อได้หลังโรงเรียนนะคะ ขอขอบคุณร้านผลไม้ที่ทำให้เราได้แซ่บกันทุกวันกล้องแคนนอนแอนด์พามแอซิ